ตัวใหม่ล่าสุดจากจักรวาล DC ครับจากค่าย Warner Bros. Pictures ด้วยเหมือนกัน ที่มาพร้อมกับพลังสุดมหาศาลเหนือจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด ภายใต้ชุดเกราะสีน้ำเงินมาดเท่ที่ดัดแปลงมาจาก Scarab หรือว่าแมลงปีกแข็งนั่นเองครับ ซึ่งในโดยภาพยนตร์ Blue Beetle นะครับเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวของความรัก ความห่วงใย และความอบอุ่น รวมถึงการต่อสู้เพื่อคนในครอบครัว ควบคู่กับฉากแอคชั่นครับ และการต่อสู้ที่เข้มข้นตลอดทั้งเรื่อง บวกกับความฮาครับ ที่แฝงมาในทุกช่วงจังหวะของภาพยนตร์ บอกได้เลยครับว่าเป็นหนังที่ครบเครื่องหลากหลายอารมณ์ ผสมผสานได้อย่างลงตัวครับ ซึ่งจะเข้าฉายพร้อมกันในทุกโรงภาพยนตร์ในวันที่ 17 กันยายนนี้นะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่า Blue Beetle เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ได้รับพลังมาจากต่างดาว ที่เป็นแมลง Scarab นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับเรามีหนึ่งศิลปินครับ ฉายาหนุ่มสุดหล่อ สายติดรักสัตว์ เลี้ยงมาหมดแล้วครับผม สัตว์แทบทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งนกเอี้ยง หนูบ้าน ตุ๊กแก งูก็มีครับ แมลงสาบก็ด้วย รวมถึงสัตว์อีกหลากหลายชนิดเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับพูดขนาดนี้ เปิดตัวขนาดนี้ ทุกคนน่าจะรู้แล้วเป็นใคร เดี๋ยวมาดูครับว่าคุณจะเดาถูกหรือเปล่า ไปพบกับเขาเลยครับ ขอเสียงต้อนรับหนุ่มสุดหล่อสายติดของเราแน็กชาลีโพเจสครับ สวัสดีครับ คุณแน็กครับผม
สวัสดีครับเฮ้ยนี่คุณต่อยผมเนี่ย
โอ้โห
<laughs> สวัสดีทุกคนนะครับผม
โอ้โห วันนี้คุณหล่อดูดีมากนะครับผม
มีเป้ด้วย
แววตาสดใสนี่เป้ของอะไรครับเนี่ย
หนังเรื่องนี้เลย
หนังเรื่องนี้ละ Blue Beetle
ใช่ครับผม
นี่คุณได้ของดีมาจากหนังเรื่องนี้แล้วนะฮะ
หายากด้วยนะอันนี้
อยากได้เหมือนกันใช่ไหมครับผม อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมและร่วมสนุกกับเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีมาเล่นเกมกันนะฮะแม่วันนี้หน้าตาคุณสดใสดูดีมากครับคุณแน็ก
ใช่ครับผมสดใสขึ้นฮะ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้สบายดีนะครับ
ดีครับผมดีหลายๆเรื่องก็ดีครับผม
หลายเรื่องอะไรครับ
โอ้ยหลายเรื่องเต็มไปหมดเลยงานใช่ใช่
งานเหรอครับงานเยอะใช่ไหมครับงานเยอะใช่ไหม
ครับ
แบบทำงานกระปี้กระเป๋า
ใช่เลยพี่เจมส์
ทำไมหัวใจมันสูบฉีดดีหรือว่าอะไรครับช่วงนี้
ใช่ครับผมสูบฉีดใกล้ตายแล้วตอนนี้
ทำไมฮะ ใกล้ได้ครับ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เอาละครับผมซึ่งแน่นอนครับผมน้องแน็กครับ เรามางานของ Blue Beetle ทั้งที พอได้เห็นผ่านตาแล้ว รู้ไหมครับว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ได้รับพลังมาจากแมลง Scarab จากต่างดาว
โอ้ครับผม
นะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าน้องเคยดูตั้งแต่การ์ตูนไหม
ใช่เคยคือผมอะอย่างอันเนี้ยผมได้ดูตัวอย่างมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะผมรู้สึกแบบชอบแบบคือเราเป็นคนหนังชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วถึงเราจะแบบโตแต่ตัวผมอะยังแบบชอบอะไรที่แบบมีทั้งยังเป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยหลายอย่าง
เคยเห็นนะ เหมือนเป็นแววแบบดูแล้วก็สนุก่ดีนะ
ใช มันสนุกกันนะมีบูบูอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งแน่นอนครับฮีโร่ตัวนี้ได้พลังมาจากแมลงต่างดาว แต่ถ้าจะเอาแมลงในโลกของเราเนี่ย ถ้าคุณเป็นได้หนึ่งตัวเนี่ยหรือเอาพลังมาจากแมลงได้หนึ่งอย่าง คุณอยากเอาพลังอะไรครับจากแมลงอะไรฮะ
ผมนึกอะไรไม่ถอกแทบไม่ออกเลย
ไม่ถอกไม่เอาครับ
<laughs> แทบไม่ออก
ไม่ถูกไม่ถูกฮะ
ตัวเฮียได้ไหม
อ๋อนี่คืออยากเอาพลังได้คือเป็นอยากเป็นน้องเฮีย
ใช่ แบบ น้ำที่โดนกัดปุ๊บคานเลยอะไรเงี้ย
เหรอฮะแล้วถ้าเกิดพลังมัน
ใช่
activate มันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นแบบไก่วิ่งผ่านมาอย่างนี้
ไก่วิ่งผ่านมาปุ๊บผมโดดตะครุบเลย
นี่ไงแล้วพลังคุณจะ activate ก็คือจะเริ่มลากลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ทั้งวันเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเลยถามอย่างเดียวไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหนใช่
เอางี้ดีกว่ากลับมาที่หนังดีกว่า
ได้ครับ
หนังมันเกี่ยวกับแมลงครับคุณแน็กอย่างนี้หน่อยถ้ามีคุณต้องมีแมลงที่คุณชอบสิใช่ไหม
มีชอบครับผม
ถ้าพูดถึงแมลงคุณชอบแมลงอะไรบ้าง
ผมชอบแมลงสาบครับ
แมลงสาบทำไมฮะ
ใช่ผมว่ามันดูเข้มแข็งดีนะ
มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อดทนนะ
มันดูแข็งแกร่ง ใช่มันดูแข็งแกร่งดี
มันถือว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะแมลงสาบเนี่ย
มันอยู่มานานมากแล้ว
และความสามารถพิเศษอะไรของแมลงสาบที่คุณชอบ
บินได้อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
ใช่
บินนี่น่ากลัวที่สุดเลยนะ
ใช่
ตอนมันบินนี่ทุกคนวิ่งหนีเลยนะ
ทุกคนวิ่งหนีหมดครับกรีดการ์ดกันหมดเลยใช่
แล้วถ้าเกิดในแมลงเนี่ยมีอะไรที่ไม่ชอบไหม
จริงๆผมเป็นคนไม่กลัวพวกสัตว์เลื้อยคลานหรือแมลงเลยสักอย่างก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า
ฮะ
งั้นผมว่าเลือกเป็นตัวอะไรที่มันแบบโครงสร้างมันเท่อยู่แล้วมันจะได้แบบเท่ขึ้นมันมีตัวอะไรบ้างวะพี่
มีตัวอะไรเยอะแยะเยอะแยะ
เยอะมากเลยนะก็คงเลือกเป็นพวกไอตัวเลยนะ
เอาตัวอะไรดีตัวอะไร
แต่ต้องเป็นตัวที่บินได้ก่อน
เอาตัวนี้บินได้คือเน้นชอบแมลงที่บินได้
ใช่เพราะว่า
เหมือน Blue Beetle บินได้
ใช่เหมือนถ้าให้ผมเลือกไปเนี่ยที่ผมชอบอะไรเพราะเขาบินได้ด้วยและแข็งแรงด้วยแข็งแกร่งด้วยอะไรเงี้ยฮะ
คุณนี่ชอบเป็นคนไทยที่บินได้นะคุณเป็นคนไทยที่บินได้นะ
ใช่ครับผม ใช่เจ๋งครับ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องแมลงกันแล้วเดี๋ยววันนี้เรามีเกมมาเล่นกัน
ได้
เดี๋ยวมาเล่นเรามาดูก่อนเขาแน็กเนี่ยเขาเป็นสายติดเขารักสัตว์เขารู้จักแมลงสัตว์ทั้งแมลงเนี่ยเยอะแยะมาก
แมลงนี่อ่านไม่เก่งมากนะส่วนใหญ่จะรู้จักสัตว์เลื้อยคลานมากกว่า
งั้นวันนี้ถือว่าทดสอบชาวคุณแล้วนะ
ทดสอบเลยใช่ใช่
ทดสอบชาวคุณแล้วนะว่า
ครับผม
แมลงเนี่ยคุณรู้จักอะไรบ้าง
ได้ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้มีเกมมาเล่นกันเดี๋ยวเราจะมาทายกันนะครับผมว่า แมลง คือแมลงอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับแมลง เดี๋ยวมันจะขึ้นในจอ LED ครับผมนะเดี๋ยวมาดูฮะ
นี่ให้ผมทายคนเดียว9ตัวเลยเหรอ
คุณเลือก เฮ้ยไม่คุณเลือกภาพหนึ่งผมจะเปิดแค่ส่วนหนึ่ง
ได้ผมเอาเบอร์ 5เลยดีกว่า
เบอร์ 5นะสายฮานะฮะเบอร์5นะครับผมมาจัดไปครับ โอ้โห
เต่าทอง
กลาง เต่าทอง
ใช่ป่ะ
คุณแน่ใจเหรอครับคุณแน็ก
ไม่แน่แล้ว
คุณมั่นใจเท่าไหร่
ผมไม่เริ่มไม่มั่นใจแล้วเพราะเอาจริงไอ้จริงแมลงไอ้ที่ปีกแข็งมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ว่าเดาว่าเต่าทองก่อนแล้วกัน
เดาเต่าทองแล้วกันนะอันนี้ไม่มั่นใจแล้วนะ
ไม่มั่นใจแล้ว
แหมคุณที่สายโจ๊กจริงๆนะ
พอทักปุ๊บเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ครับผมเต่าทองครับเป็นคำตอบที่
ตอนแรกมั่นใจอยู่
ถูกต้องครับผม
ครับผม
น่ารักอย่างนี้
ใช่ฮะ
นี่ไงเต่าทองนะ
นี่ถ้าเปิดเบอร์นี้นี่เจออะไรนะ
ไม่เจออะไรเลยคุณไม่มีทางรู้ถือว่าโชคดีว่าคุณเลือกตรงกลางนะฮะเดี๋ยวมาดูรูปภาพที่2กันนะครับผมมาฮะ
เจออะไรเลย ฮะ
อันนี้เนี่ยผมว่าจะยากหน่อย เอาเบอร์ที่ไม่ใช่เบอร์5หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวไม่มัน
ใช่มันง่ายเกินเอาเบอร์ 6แล้วกันเบอร์ 6 เบอร์
เอาเบอร์ 6ขอเบอร์6นะครับ
6 เบอร์ 6
โอ้โห มันแล้ว
ตั๊กแตน ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนตั๊กแตน
ตั๊กแตน
น่าจะเป็นขามัน
ไหนไหนนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมแล้วไอ้ตรงนี้ส่วนตรงนี้คุณคิดว่าไม่ใช่ตัวมันเหรอ
มันจริงๆเป็นได้หลายอย่างเลยมันเป็นพวกมันเป็นมีหลายแมลงคล้ายๆเนี่ย
เขียวๆอย่างนี้นะ
แต่เดาว่าคงเป็นตั๊กแตนนั่นแหละ
ตั๊กแตน
โซนปีกโซนตูดมัน
ตั๊กแตนเป็นคำตอบที่ ผิดครับ อ่ะไปอีกเลือกอีกรูปหนึ่งครับ
หรือว่านี่มันคือกิ่งไม้
ตรงนี้ไม่มีส่วนของแมลงเลย
กิ่งไม้เอาเหรอ
ทายยังไงก็ไม่ถูกคุณแน็ก ไม่ใช่ไม่ใช่เลยไม่เป็นไรอันนี้คือถือว่าดูไม่ดีไม่เป็นไรอ่ะผมให้โอกาสคุณอีก
จริงๆผม
เลือกอีก
อยากได้เบอร์นี้ไงมันน่าจะง่ายขึ้นแต่ว่ายากๆเบอร์2
หลบก่อน5ง่ายไปเบอร์2อ่ะขอเบอร์2ครับ อันนี้ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ยเอาจริงเนี่ยไอตัวนี้มันมีหลายอย่างเลยนะ
หลายอย่างที่มันชอบเห็นก้อนไงกลมๆอ่ะ
มันมีแต่ถ้าเอาลงๆเป็นด้วงก็ได้ใช่ไหม
นะเหมือนด้วงได้อยู่
เหมือนด้วง ได้
คำตอบคุณคืออะไร
เป็นด้วงก็ได้
คุณเลือกตอบว่าด้วงใช่ไหมครับ
ด้วง
ด้วงนะครับ เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ไอ้แมลงกิ้งอึมันชื่ออะไรนะ เฮ้ยทำไมผมลืมกุจิอ่ะ
คุณจีเหรอ อ๋อผมกำลังจะกระซิบบอกคุณอ่ะผมให้คุณเลือกอีกป้ายหนึ่งจนกว่าจะถูก
เบอร์ห้า
เบอร์5แล้วกันนะแล้วผมไม่ไหวแล้วเบอร์5ครับ นี่เห็นตัวอย่างนี้แล้ว สิ่งที่คุณคิดเมื่อกี้ไง
คือกุจิจริงเหรออ๋อกุจิก็ได้
คุณจีนะครับ
กุจิ
คุณจี อยู่บนใบไม้คุณตอบคุณจีนะ
ไม่ใช่มันอยู่ในดินไง
เป็นคำตอบที่ผิดครับก็เห็นอยู่บนไม้กุจีมันไม่บินมันเดินอยู่บนดิน อ่ะเลือกอีกป้ายหนึ่งเผื่อคุณจะช่วยคุณได้
ไม่คือเห็นขนาดนี้แล้ว ผมว่าช่วยอะไรผมไม่ได้แล้ว
มันต้องเห็นหัวหรือเปล่ามันต้องเห็นหัวก่อนหรือเปล่า
อ่ะเบอร์8ก็ได้
เบอร์8นี่ผมช่วยคุณสุดๆสุดๆแล้วนะอ่ะเห็นหัวแล้ว
ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยบางที
เห็นหน้าบางทีเห็นหน้าไม่ได้ช่วยอะไร อ่ะ
มันมีอะไรบ้างนะมันมีไม่กี่อย่างนะ
ดูสีดิดูสี
อ๋อไอ้แมลงเหม็นเขียว
โอ้โหใช่เลย
โอเคแมลงเหม็นเขียว
แมลงเหม็นเขียวแมลงเขียวนั่นเองนะฮะ
แมลงทับนั่นแหละ
แมลงทับนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
บางทีก็ลืมไง
แมลงทับ
แต่เหม็นเขียวเหม็นเขียวเหม็นเขียว
นี่ไงสมัยก่อนเขาชอบแบบเอามาทำแบบเป็นเข็มกลัดสีที่เขาเป็นเกล็ดแมลงทับไง
อันนี้ยุคไหนเนี่ย
ยุคคุณแม่ผมอันนี้ผมจำภาพจากยุคคุณแม่ผมมา
ครับผม
อันนี้ถูกแล้วนะครับอ่ะอีกรูปหนึ่งรูปหนึ่งอีกสักเกมอีกภาพหนึ่งแล้วกันนะ
ผิดขนาดเมื่อกี้ยังได้อยู่ต่ออยู่เนี่ย
ค่อยๆเข้ารอบไปทีละเรื่อยๆอ่ะเลือกเบอร์มาน้อง
เบอร์5
เอาง่ายเลยแล้วกันนะอาจารย์มาครับผม อันนี้อะไร
ด้วง
ด้วงฮะด้วงมีตั้งหลายชนิดคุณต้องเลือกกันด้วงอะไร
เอาด้วงเขาอย่างนี้แล้วกัน
ด้วงเขาตั้งเหรอ
ด้วงสองเขา
สองเขา ด้วงสองเขาเขาเรียกด้วงอะไร
ไอ้ด้วงอะไรวะ
ด้วงอะไรมีสองเขาเขาเรียกด้วงอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ด้วงอะไรวะพี่แป๊บนึงนะ
ที่มันเป็นชื่อสัตว์ด้วยอ่ะ นี่ไง
อะ อะไรนะ
ด้วงที่
ทำไมผมโง่ขนาดนั้นเนี่ย
ที่มันมีเขาอะตัวมีเขา
เออ
สวยๆตัวเป็นดาวซานตาคลอสเอามาเข็นรถเขาด้วงอะไร
สุดยอด ด้วงเรนเดียร์
ด้วงเล่นเดียว คุณอย่าทำให้มันยาก
โอเค อ่ะ ด้วงกวางก็ได้อ่ะด้วงกวางอ่ะ
อ่ะ ด้วงกวางนะครับผม
ครับผม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมนี่ไง ด้วงเฮอร์คิวลิสหรือด้วงกวาง
เขาบนเขาล่าง
ใช่เขาล่างสายต่อสู้
ใช่อ่ะแล้วไอ้ที่เขา
ก็เป็นเขาเรียกด้วงอะไรด้วงหนีบหรืออะไรผมไม่แน่ใจแต่ด้วงกวางแหละ
มัน มีหลายอย่างมากใช่ใช่ครับ
หลายพันหลายพันฮะแต่แน่นอนครับ3ตัวที่เราเพิ่งได้เห็นไปนะครับผมเหมือนกันอย่างหนึ่งคือทั้ง3ชนิดนี้เป็นด้วงปีกแข็งหรือแมลงปีกแข็งทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมก็เข้ากับหนังของเราเลย Blue Beetle นะครับผมซึ่งน้องแน็กก็ถือว่าเก่งนะครับผมตอบได้ทุกรูปเลยฮะ
ครับผม อืมฮะ ใช่ โอ้ขนาดนี้ไม่เรียกเก่งแล้วครับ
ไม่เรียกเก่งนะเรียกทาวสนุกๆนะครับผมนะซึ่งแน่นอนครับ
ใช่ครับผมฮะ
Blue Beetle ของเราก็ได้รับพลังจาก Scarab นะครับผมซึ่งเป็นเทคโนโลยีสุดไฮเทคที่ได้เลือกไฮเม่เรเยสในการมอบพลังพิเศษให้นะฮะซึ่งวันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะได้ไปดู trailer ของภาพยนตร์ Blue Beetle มาพร้อมๆกันงั้นไปชมกันเลยครับ
ไปพร้อมกันเลย มา
Bust it down, bust it down.
คุณย่า
ขอแนะนำให้เราถอย
เดี๋ยวเตรียมพร้อมกันครับในวันที่ 17 สิงหาคมครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Blue Beetle นั่นเอง
ก็คือพรุ่งนี้แล้ว
ไม่ใช่ 17 สิงหาครับผมนะฮะ สิงหาครับผมสิงหาคมเดือนหน้าฮะเดือนหน้า
เดือนนี้เดือนสิงหาพี่
อันนี้พรุ่งนี้ดีกว่าถูกต้อง
เจมส์
ลืมก่อน
พี่เจมส์ใจเย็นก่อนนะ
ทำงานเยอะไปนิดเดียวเบลอครับ17 สิงหาครับ17 สิงหา
ผมนึกว่าผมผิดแล้วเมื่อกี้
กันยาเดือนหน้าครับผมฮะซึ่งเป็นไงครับดู
ใช่ ครับผม
trailer เมื่อกี้นี้
เป็นไงฮะก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนะน่าดูมากผมว่าจริงๆเป็นหนังที่แบบว่าดูได้ทั้งครอบครัวด้วยนะครับก็คือว่าแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพาลูกๆที่บ้านไปดูได้ด้วยและรับประกันว่าสนุกแน่นอนดูแค่ตัวอย่างยังแบบว่าตื่นเต้นสนุกเลยอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับผม น้ำมันแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวเรื่องความรักและความอบอุ่นของครอบครัวด้วยตอนที่ตัวร้ายบอกว่าครอบครัวแกมันทำให้แกอ่อนแอแกเป็นไง
ใช่ ใช่ โหผมชอบมากมันเหมือนคำคมจ๊าบๆเลยนะแล้วก็พระเอกก็บอกว่าไม่ใช่จริงๆครอบครัวเนี่ยทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นแข็งแรงขึ้นใช่
แล้วถ้าเกิดคุณได้เป็น Blue Beetle อย่างแรกที่คุณจะทำคืออะไรครับ
บินครับผม
บินไปไหนฮะ
บินก่อนเลยเอ้าอย่างน้อยเราบินได้เขาบินทะลุไปนู่นได้เลยเนี่ย
บินทั่วอวกาศได้เลย
ใช่แล้วดูแข็งแกร่งมากเลยนะ
ฮะคุณจะบินไปหาใครหรือเปล่าครับ
โอ้ยบินไปทั่วเลยครับผม
โอ้โห บินไปทั่วคือว่าเขาจะอยู่ไหนก็บินไปได้หมดใช่ไหม
ใช่ใช่บินไปได้ทั่วโลกเลยครับ
อ้าวตายแล้วแหม หัวใจสีชมพูนะน่าทำอะไรก็ happy นะบินไปไหนก็อยากไปหานะเอาละครับผมซึ่งแน่นอนครับซุปเปอร์ฮีโร่
ครับผม ใช่ฮะ
Blue Beetle นะครับผมก็เป็นตัวฮีโร่ตัวใหม่จาก DC เลยมีความน่าสนใจเยอะแยะมากเลยนะ
เยอะ
ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการแบบมีพลังเปลี่ยนอาวุธทุกอย่างหลากหลายมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นดาบปืนหรือว่าโล่นะฮะโอ้ทำได้หมดเลย งั้นอยากให้แน็กครับชวนทุกคนมาดู Blue Beetle กันหน่อย ในวันพรุ่งนี้ 17 กันยาพรุ่งนี้สิงหา
ได้ ก็ พรุ่งนี้นะครับผมสิงหา
กันยาเดือนหน้า
<laughs> พิธีกรละมึนอะไร
ช้าไป
<laughs> ไม่ก็คือ Blue Beetle ก็อยากฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะผมเชื่อว่าใครที่แบบว่าชอบภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยแล้วก็แปลกใหม่ไม่ซ้ำเนี่ยก็แนะนำเรื่องนี้เลยผมว่าสนุกแน่นอนแล้วก็เป็นหนังที่แบบดูได้ทั้งครอบครัวด้วย
<laughs> หลาย ตัวหลายตัวครับ ครับ
แล้วก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบมันดูเจ๋งดีนะทำอะไรได้หลายอย่างก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับผม
ใช่ครับผมนะฮะแล้วมาลุ้นและผจญไปพร้อมกันครับกับซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ของจักรวาล DC นะครับ Blue Beetle พร้อมกันในทุกโรงภาพยนตร์ในวันที่ 17 สิงหาคม ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมฮะ
พรุ่งนี้ครับผม
แต่